ตอนนี้แล้วนะคะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ ประตูโค้งนะคะ อันนี้เป็นประตูโค้ง ประตูโค้งทางเข้าวัดค่ะ สวัสดีค่ะ มากราบไหว้บูชาขอพร ทางไปห้องน้ำเพิ่นก็มีบอกไว้แล้วค่ะเนาะ ทางไปห้องน้ำก็มี ข้างหน้าที่ห้อง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งที่คนเมืองฮ่องกงค่ะ ขอพรจากองค์หลวงพ่อ เพิ่นเป็นองค์หลวงพ่อ พระ ประธานพรค่ะ มากราบไหว้บูชาขอพร แล้วก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ของเมืองฮ่องกงคือกันค่ะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้อยู่ที่เกาะลันเตา เมื่อเช้านี้ยายน้อยมากแห่งนี้ค่ะ นี่คนกำลังสิปลูกบัวอยู่ค่ะ กำลังสิปลูกบัว <coughs> ปลูกบัวไว้ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งที่คนเมืองฮ่องกง คนเมืองไทย นิยมมาไหว้พระที่นี่ตรงนี้เยอะมากค่ะ ผู้สิกลับบ้านก็มีคือน้อยๆค่ะกำลังสิเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ คนไทยเฮาก็มีค่ะมองเห็นก็เป็นประตูโค้งค่ะ ประตูโค้ง ของวัดโปลินจีค่ะ สื่อภาษาจีนชื่อวัดโปลินจีเด้อค่ะ ภาษาไทยยายหน่อยบ่รู้จักหรอกค่ะว่าชื่อว่าจังได งามมาก นักท่องเที่ยว ก็มาจากต่างประเทศก็หลายค่ะ แล้วก็นักท่องเที่ยว เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งที่คนเมืองฮ่องกง และก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ของเมืองฮ่องกงคือกันค่ะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้อยู่ที่เกาะลันเตาเป็นร้านค้าขายธูปเทียนเนาะค่ะ ให้ ผู้คนนักท่องเที่ยวมาบูชาธูปเทียนอย่างนี้แหละค่ะ ข้างในพุ่นก็เป็นร้านขายอาหารค่ะ ขอพรจากองค์หลวงพ่อ เพิ่นเป็นองค์หลวงพ่อ พระ ประธานพรค่ะ คนไทยก็มาหลายคือกันค่ะ ค่ะ สองข้างทางก็มีรูปปั้นต่างๆ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายน้อยพาท่านผู้ชมมาชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของเมืองฮ่องกง มาชม มองเห็นก็เป็นประตูโค้งค่ะ ประตูโค้งของวัด ประเทศใดก็พากันมาค่ะ ละแวกเอเชีย แถวๆ เอเชียนี่แหละค่ะ ก็จะพากันมาเที่ยวชม มากราบไหว้สักการะ ด้านค้าขายธูปเทียนเนาะค่ะ ให้ผู้คนนักท่องเที่ยวมาบูชาธูปเทียนจั่งซี้แหละค่ะ ทางในพุ้นก็เป็นร้านขายอาหารค่ะ คนไทยก็มาหลายคือกันค่ะ ค่ะ สองข้างทางก็มีรูปปั้นต่างๆ วันเข้าพรรษานะคะ ยายน้อยก็พา ค่ะ คนแห่งนี้ค่ะ นี่เพิ่นก็กำลังสิปลูกบัวอยู่ค่ะ กำลังสิปลูกบัว <coughs> ปลูกบัวไว้บูชาค่ะ ที่เฮามองเห็นนั่นก็เป็นพระอุโบสถของวัดแห่งนี้เด้อค่ะ เป็นพระอุโบสถแห่งวัดค่ะ ขอพรจากองค์หลวงพ่อ เพิ่นเป็นองค์หลวงพ่อ พระประธานพรค่ะ ทางไปห้องน้ำเพิ่นก็มีบอกไว้เนาะค่ะเนาะ ทางไปห้องน้ำก็มี ข้างหน้าที่เฮาโปลินจีค่ะ ชื่อภาษาจีนชื่อวัดโปลินจีเด้อค่ะ ภาษาไทยยายน้อยบ่รู้จักหรอกค่ะว่าชื่อว่าจั่งใด นี่ก็บริเวณข้างๆ วัดก็มีวิวทิวทัศน์สวยงามมากค่ะ มีวิวทิวทัศน์สวย เป็นร้านค้าขายธูปเทียนเนาะค่ะ ให้ผู้คนนักท่องเที่ยวมาบูชาธูปเทียนจั่งซี้แหละค่ะ ทางในพุ้นก็เป็นร้านขายอาหารค่ะ มองเห็นก็เป็นประตูโค้งค่ะ ประตูโค้งของวัดบูชาค่ะ ที่เฮามองเห็นนั่นก็เป็นพระอุโบสถของวัดแห่งนี้เด้อค่ะ เป็นพระอุโบสถแห่งวัดโปลินจีค่ะ ชื่อภาษาจีนชื่อวัดโปลินจีเด้อค่ะ ภาษาไทยยายน้อยบ่รู้จักหรอกค่ะว่าชื่อว่าจั่งใดค่ะ ขอพรจากองค์หลวงพ่อ เพิ่นเป็นองค์หลวงพ่อ พระประธานพรค่ะ นี่ก็บริเวณข้างๆ วัดก็มีวิวทิวทัศน์สวยงามมากค่ะ มีวิวทิวทัศน์สวย ภายในประเทศเมืองฮ่องกงนี่ก็หลายคือกันค่ะ นี่เพิ่นก็ปลูกต้นไม้แล้วก็มีที่นั่งพักผ่อน เป็นร้านค้าขายธูปเทียนเนาะค่ะ ให้ ผู้คนนักท่องเที่ยวมาบูชาธูปเทียนอย่างนี้แหละค่ะ ทางในเพิ่นก็เป็นร้านขายอาหารค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายน้อย พาท่านผู้ชมมาชม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของเมืองฮ่องกง ผู้สิกลับบ้านก็มีคือยายน้อยค่ะกำลังสิเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ คนไทยเฮาก็มีค่ะ ทางไปห้องน้ำเพิ่นก็มีบอกไว้เนาะค่ะเนาะ ทางไปห้องน้ำก็มี ข้างหน้าที่ห้องคนยังพันหลายเลยค่ะยายน้อยมาถึงแต่เช้าเลยค่ะ ช่วงนี้ช่วงบ่ายคนเริ่มเยอะแล้วค่ะทยอยมาละ คนทยอยมาแล้วค่ะเยอะแล้ว นี่ก็งามมาก นักท่องเที่ยว ก็มาจากต่างประเทศก็หลายค่ะ แล้วก็นักท่องเที่ยวค่ะเนาะ มีรูปปั้นต่างๆเพิ่นตั้งไว้ให้ผู้คนมาชมกัน เพิ่นก็มีเขียนชื่อไว้พุ่นเด้อค่ะ เขียนชื่อไว้ว่าทหารท่านผู้ชม มาเที่ยวชม แล้วก็มาไหว้สักการะ ขอพรด้วยค่ะเด้อ แห่งนี้ค่ะ นี่เพิ่นก็กำลังสิปลูกบัวอยู่ค่ะ กำลังสิปลูกบัว <coughs> ปลูกบัวไว้โปลินจีค่ะ ชื่อภาษาจีนชื่อวัดโปรินจีเด้อค่ะ ภาษาไทยยายน้อยบ่รู้จักหรอกค่ะว่าชื่อว่าจังได อิหยังเพิ่นชื่อว่าจังไดผู้ใดเพิ่นน่ะ <coughs> นี่แหละค่ะ ชมบรรยากาศ อิหยังเพิ่นชื่อว่าจังไดผู้ใดเพิ่นน่ะ <coughs> นี่แหละค่ะ ชมบรรยากาศ เที่ยว เขามาชมเขามาไหว้ขอพรค่ะ บูชาค่ะ ที่เรามองเห็นนั่นก็เป็นพระอุโบสถของวัดแห่งนี้นะคะ เป็นพระอุโบสถแห่งวัด สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายน้อย พาท่านผู้ชมมาชม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของเมืองฮ่องกงประจำค่ะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวชมเยอะมากค่ะ นักท่องเที่ยวมาจากหลายประเทศค่ะ ประเทศไทยประเทศญี่ปุ่นมองเห็นก็เป็นประตูโค้งค่ะ ประตูโค้ง ของวัด ตอนนี้แล้วนะคะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ ประตูโค้งนะคะ อันนี้เป็นประตูโค้ง ประตูโค้งทางเข้าวัดค่ะ สวัสดีค่ะ ขอพรจากองค์หลวงพ่อ เพิ่นเป็นองค์หลวงพ่อ พระ ประธานพรค่ะ งามมาก นักท่องเที่ยว ก็มาจากต่างประเทศก็หลายค่ะ แล้วก็นักท่องเที่ยว แล้วก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ของเมืองฮ่องกงคือกันค่ะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้อยู่ที่เกาะลันเตาท่านผู้ชม มาเที่ยวชม แล้วก็มาไหว้สักการะ ขอพรด้วยค่ะเด้อ แห่งนี้ค่ะ นี่คนนี้กำลังสิปลูกบัวอยู่ค่ะ กำลังสิปลูกบัว <coughs> ปลูกบัวไว้ มากราบไหว้บูชาขอพร ร้านขายอาหารเจค่ะ